สวัสดีทุกท่านนะครับผมเนาะคลิปนี้มาเจาะลึกกันนิดนึงว่าอะไรสำรองจ่ายอะไรที่เคลมได้เลยนะทุกท่านเนาะสำรองจ่ายจะเป็นอุบัติเหตุครับทุกท่านสำรองจ่ายนะครับผมอุบัติเหตุสำรองจ่ายนะฮะเดี๋ยวขอไปที่หน้าจอนิดนึงนะครับผม โอเค อุบัติเหตุนะครับผมตรงนี้สำรองจ่ายนะแปลกใช่ไหมแต่นิดหนึ่งทุกท่านเพราะว่าเขาบอกว่าเขาแลกกับโรคที่มันเพิ่มขึ้นมานะเบี้ยของเขาถูกนะเขา เรียกว่าอะไรจำกัด loss claim นิดนึงนะมันขัดใจเราแต่เอาเถอะนะทุกท่านขายได้ขายได้นะครับผมเนาะเอาอุบัติเหตุสำรองจ่าย OPD ตรงนี้ครั้งละพันสำรองจ่ายนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่จะต้องสำรองจ่ายแล้ว admit ล่ะ admit ไม่ต้องสำรองจ่ายนะครับผมอันนี้สำคัญนะทุกท่านเอาไว้เคลียร์นะครับอุบัติเหตุสำรองจ่าย OPD สำรองจ่าย IPD ไม่ต้องสำรองจ่าย fax claim ได้เลยนะครับมีระยะรอคอยกี่วันนะ IPD 15 วัน OPD ก็ 15 วันอุบัติเหตุคุ้มครองเลยหลังอนุมัตินะครับแต่ว่ากรมธรรม์เนี่ยจะส่งไปให้ลูกค้าภายใน 15 วันนะหรือว่าก่อนถึงระยะรอคอยก่อนพ้นระยะรอคอยเนี่ยกรมธรรม์ควรที่จะต้องถึงแล้ว ถ้าถึงช้าถึงยังไงนะครับทุกท่านก็แจ้งไปที่เลขาเดี๋ยวเลขาจะตามให้นะครับผมแล้วก็ความคุ้มครองนะทุกท่านนะทวนกันนิดนึงนะทวนกันนิดนึง3 เดือนถึงน้อยกว่า 1 ปีคุ้มครองแค่ 3 โรคนะทั้ง IPD แล้วก็ OPD นะครับผมเนาะ1ปีขึ้นไปคุ้มครอง7โรคนะครับผมทำไม7โรคพี่อาร์ตมันมาจากไหนตรงนี้มีแค่ 6 เอง อาหารเป็นพิษนะครับผม1โรคแล้วก็ลำไส้อักเสบเฉียบพลันนับเป็นอีก1โรคนะครับรวมเป็น7โรคนะ1ไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกนะครับผม RSV มือเท้าปากนะครับไข้ ไม่ใช่อาหารเป็นพิษนะอาหารเป็นพิษแล้วก็ลำไส้อักเสบเฉียบพลันแล้วก็อีสุกอีใสรวมเป็น7นะครับ7 7 7นะ7นะครับผมโอเคนะค่าเบี้ยก็เริ่มตั้งแต่นะ0 3 เดือนถึงน้อยกว่า 1 ปีก็เริ่มต้นที่ 18500 นะครับผมไล่ไปทางขวามือนี้เนาะไล่ขวามือนี้ไปเนาะนะฮะแล้วก็ 1 ปีไปแล้วนะเริ่มต้นที่ 13,350 บาท ก็ไล่ไปทางนี้นะครับผม 17,000นะ21,000นะ6ขวบไปแล้วถูกมากๆนะครับผมนะ6,000 8,000 แล้วก็ 10,350 นะครับผมนะไอ้ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะมาย้ำว่าอะไรที่ต้องสำรองจ่ายอะไรที่ไม่ต้องสำรองจ่ายครับผมแล้วก็เบี้ยเท่าไหร่เคลียร์นะครับผม